สวัสดีครับผมวัดฟอร์ดนะจาก Channel watford RAPTOR นะฮะวันนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger ตัว XLT นะฮะ เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจำหน่าย 839,000 นะฮะ วันนี้มาพร้อมชุดแต่งสไตล์ Raptor นะฮะ Raptor ไทยนะฮะตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้จะมีความคมชัด มากยิ่งขึ้นนะฮะ สำหรับ เจ้าตัว ชุดแปลงหน้านะฮะตัวนี้ ถือว่าลงตัวนะครับ ได้ทำสัดส่วนออกมาใหม่นะฮะนะครับ ด้านหน้ามองตรงๆนะฮะ จะไม่บานเหมือนเวอร์ชันเก่านะฮะ <coughs> วันนี้เป็นรถสีขาวนะตกแต่ง สไตล์ดุดันนะครับ เน้นโทนดำด้านรอบคันนะฮะ มี roll bar off-road นะฮะกันชนออฟโรด ตัวนี้ลูกค้า อยากได้คำว่าฟอร์ดเป็นสีแดงนะฮะ ก็ จัดออกมาได้โดดเด่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเดี๋ยวนะครับว่า เจ้า Raptor คันนี้มีความพิเศษยังไงนะฮะ เห็นไหมครับตัวนี้จากสำนักแต่งของเรานะครับ นี่ครับ ทำการประดิษฐ์ ขึ้นมาใหม่นะครับ ปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยตัวนี้กระจังหน้านะครับ Ford นะครับ FORD นะฮะ เห็นความคมชัดไหมฮะ เหมือนจริงครับตัวนี้เห็นไหมครับ ย่อส่วนมาจากตัว Raptor นะฮะตัวนี้ body เขาไม่ได้ ใหญ่เท่า Raptor นะฮะ ย่อส่วนมาใส่ตัว Ranger นะฮะตัวนี้เห็นไหมครับ ให้ดูความคมของชิ้นงานนะฮะ ดูงาน fitting ครับ fitting ครับเข้ารูปนะฮะตัวนี้นะ เข้ารูปนะครับ มีสลักนะครับ สอดเข้าไปนะครับเหมือนตัว ชิ้นงานเดิมเลยนะครับ ดูองศาด้านข้างนะฮะ เหลี่ยมนะครับเหลี่ยมของเจ้า Raptor เขาจะ มานี่ก็ slope ลงมานี่ฮะแล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ เป็นเหลี่ยมหลบ เป็น slope แบบหลบนะครับ เป็นชนหน้าเขานะฮะ ตัวนี้มาดูใกล้ๆนะครับเป็น ชุดครอบนะฮะตัวนี้จะเป็น2ชิ้นนะฮะ สามารถถอดมาได้นะครับตัวนี้ เป็น2ชิ้นเหมือนตัว Raptor เลยนะครับไม่ได้ติดกับชิ้นนี้นะครับ แยกชิ้นกันนะฮะ มีชุดครอบไฟตัดหมอกนะ มิติด้านข้างนะตัวนี้ นี่มิติด้านข้าง นี่ครับตรงนี้ทำ ออกแบบมาใหม่นะตรงนี้ ซุ้มล้อตรงนี้นะครับมันจะ มีแนวลงมานะครับถึงด้านล่างเลย เหลี่ยมคมต่างๆนะฮะ คมชัด เว้นช่องไฟนิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับคิ้วล้อด้านหลัง คิ้วล้อฮะ หล่อๆนะครับ อันนี้ด้านข้างมิติด้านข้างนะครับ เห็นด้านนี้ไหมครับเนี่ยฮะ สวยงามครับ สเกลนะครับ ใช้สเกลเดียวกับเจ้า Raptor นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ นะครับเห็นไกลๆนะฮะ ไกลๆเลย นั่นนะครับสีน้ำเงิน นะฮะเห็นสีน้ำเงินไหมครับ นี่ครับตัว Raptor นะฮะ Raptor แท้ เดี๋ยวมาดูงานแต่งเรานะครับให้ดู นี่ เป็นไงบ้างครับ เหมือนไหมครับ ตัวนี้ครับ ออกแบบมาใหม่เลย ตัวกันชนนะครับทำ slope ลงมานะฮะ slope นะครับ ลบเหลี่ยมคมนะฮะแล้วก็ย่อส่วนลงมาเป็นตัว XLT นะฮะ นี่ครับสวยงามครับ ตัวนี้เพิ่มไฟ LED ครับ3ดวงนะฮะสีส้มนะครับ หล่อๆครับตัวนี้ เป็นคันแรกนะที่ติดตั้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้จมูกนะครับที่เป็นแบบทรงเตี้ยนะฮะ ไม่บดบังสายตานะครับ แม็ก เป็นเลนโซ่นะฮะยี่ห้อเลนโซ่นะครับ แม็กกว้าง 8.5 นิ้วนะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับออฟเซ็ต0นะฮะ จับคู่กับยาง Maxxis 700 นะฮะ สติ๊กเกอร์ลาย Ranger นะฮะตัดแดงนิดนึงนะครับ ครอบกระจกนะฮะ ครอบกระจกมองข้างสีดำด้านนะครับ ครอบแก้มดำด้านนะครับหลังคาดำด้านนะฮะ ชุดครอบมือฮะ ครอบมือเปิด ดำด้านครับ ครอบฝาถังน้ำมันดำด้านครับ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆคันนะครับ ประมาณนี้ฮะ roll bar ของ Hamer นะฮะ บาร์ฮัมเมอร์นะครับ ติดตั้งเหมือนเดิมครับนี่ เจาะฝังพุกฮะตัวนี้ เก็บงานครับร้อยสายลงข้างล่างนะครับ เรียบร้อย เป็นดูซุ้มล้อด้านหลังนะฮะ มิตินี่ เหมือน Raptor เลยฮะแล้วก็มี เก็บรายละเอียด นะครับ ตัวนี้โอบเข้ามาใน body เลยนะครับเนี่ย โอบเข้ามาเลยนะครับไม่หลุดครับ รับประกันครับ ด้านท้ายนะมีสติกเกอร์นิดหน่อยลาย burn ยางนะฮะ มีคำว่า Ranger นะฮะ กันชนท้าย แบบเหล็ก ออฟโรด งานเกรด พรีเมียมครับตัวนี้ ติดตั้งเหมือนเดิมนี่ เก็บสายงานอย่างดีครับ ชุด ตัวนี้ครับ ตัวแขนโอบนะฮะ เดี๋ยวให้ดูมิติด้านหลังนะครับด้านหลัง สังเกตซุ้มล้อนะซุ้มล้อตัวนี้ ซุ้มล้อลักษณะมันจะคล้ายๆตัว Raptor จริงฮะ จะไม่ล้นนะนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าไม่น่าเกลียด ไม่ได้มุดอยู่ใน ซุ้มล้อนะฮะ นี่ครับสวยครับ ตัวนี้พิเศษติดกล้องหลังเข้ามานะครับพ่วงกับจอ Android ฮะ9 นิ้ว ชื่อรุ่น XLT ฮะ คันนี้เป็นของลูกค้าเชียงรายนะฮะ นี่ครับเป็น Ranger Raptor ย่อส่วนนะฮะใส่กับ XLT ใส่ได้ทุกรุ่นครับตัวนี้ ใส่ไม่ว่าจะเป็นWildtrak นะฮะใส่ได้ครับ Limited นะครับ ได้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่าครับตามผมมาครับ ตัวนี้นะครับ ภายในผมติดตั้งเบาะหนังครับดำด้ายแดงตัวนี้ เย็บ หนังเข้าไปนะฮะ กรุด้านประตูนะฮะ อันนี้นะฮะเบาะหนังนะครับดำด้ายแดงครับ เพิ่มความดุดัน สปอร์ตเรียบหรูนะฮะ ภายในมีจอ Android 9 นิ้วนะฮะ ให้ดูฮะนี่ เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะฮะ หน้าจอครับ XLT นะนี่ หน้าจอจะเป็นเข็มไมล์นะ นี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ดูง่ายครับมันจะเป็นเข็มหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกจน้ำมันอะไรพวกนี้ครับ มี cruise control นะครับล็อกความเร็วไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะ ออปชันจะคล้ายๆกันนะ แต่ไม่มี ESP ตัวนี้ครับที่แตกต่างกับตัว Limited นะ จะไม่มี ESP ตัวนี้เป็นจอ Android 9 นิ้วนะฮะ เวอร์ชัน8นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนแท็บเล็ตครับใช้ง่ายมีแผนที่Navigator ครับ Navigator ที่ ติดมากับตัวจอนะฮะ ออฟไลน์นะฮะไม่ใช้ GPS นะครับ สามารถเดินทางไปได้ทุกที่นะฮะอยู่ในเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะฮะ จอ Android ตรงรุ่นนะครับ นี่นะ เวลามันบูตขึ้นมานะมันขึ้นว่า Android แล้วก็มีคำว่ามีโลโก้ Ford เข้ามานะครับ ติดตั้งแบบไม่ตัดต่อสายไฟนะ นี่ครับมี Google Chrome นะมี Play Store เราสามารถ ลงทะเบียนนะครับแล้วก็สามารถโหลด แอป YouTube ลงมาได้นะครับ โหลดได้หลายอย่างนะครับตัวนี้เป็นกล้องหน้าครับนี่เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีกล้องหน้าแต่อันนี้ผมเหน็บไว้ ฟิล์มยังไม่แห้งครับตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ กล้องหน้า เราก็จะมาติดตรงนี้ครับ แต่ว่ารอฟิล์มแห้งก่อนนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมเก็บไว้ก่อน ตัวนี้ย่อได้นะครับย่อปุ๊บก็จะเป็นจอเล็กๆนะฮะ ปิดก็ได้ กล้องถอยหลังครับ นี่ฮะ ฝั่งที่โลโก้นะฮะนี่ นะครับ ตัวเกียร์นะครับ6 speed นะมีเกียร์ถอยอยู่ด้านหน้านะครับ วิธีใช้ยกแหวนนะยกแหวนปึ๊บ นะครับ แล้วก็เกียร์ของเราเนี่ย มันจะ ห้องเกียร์มันจะแคบนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นะ เข้าง่ายครับ ถามว่าตัวนี้มีปัญหาไหมเรื่องเกียร์ไม่มีครับไม่มี ขอแค่ใช้น้ำมันเกียร์ให้มันถูกกับ ของมันนะฮะ ตัวนี้เป็นควบคุมแอร์ครับ ปัดน้ำฝนออโต้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับตัวนี้ กระจกหลัง ตัดแสงอัตโนมัติตรงนี้ครับเวลามีคนเปิดไฟสูงใส่เราเนี่ย มันก็จะทำการลดแสงให้เราครับไม่เข้าตาเรานะครับ ออปชั่นก็ ผมได้กล่าวไว้ในหลายๆคลิปนะฮะ ไม่ค่อยเน้นนะเดี๋ยว เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องนำรถ นะครับไปส่งให้กับลูกค้านะฮะ แต่วันนี้ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมนะฮะ แล้วก็เดินทางไปจังหวัด เชียงรายนะฮะนะครับ นี่เป็นสต็อกรถเรานะ บางส่วนนะฮะส่วนมากจะอยู่ในใต้ดินครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับRanger XLT นะฮะ 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด นะครับราคา8 ล้านอ่ะ8 แสนครับ 839,000 บาทนะฮะ กับชุดแต่ง Raptor เวอร์ชันใหม่เลยฮะ ถือว่าสวยงามลงตัวนะแล้วก็ เป็นงานส่งออกเกรดส่งออกฮะ งานเรียบร้อยการ fitting เข้ารูปทุกอย่างนะฮะครับ ให้ดูมุมนะดูมุมด้านนี้ มุมล้อเนี้ย ให้ดูล้อนะมันจะไม่ คือ มันจะไม่ล้นนะครับไม่ล้นเหมือน Raptor แหละแต่ว่ามันดูไม่น่าเกลียดมันดูไม่แบบว่า ถ้าเวอร์ชั่นก่อนๆนะมัน ซุ้มล้อมันจะยื่นไปนิดนึงครับทำให้ล้อดูหุบนะฮะ ตัวนี้ถือว่า เนี่ยครับ สวยงามครับ มันไม่น่าเกลียดนะครับ ลักษณะมันเหมือนเจ้า Raptor เลยลักษณะนี้เลยแต่ถ้าเราใส่ออฟเซ็ตที่มัน ติดลบนะฮะ นิดนึงนะครับมันก็จะล้นออกมานะครับ แต่ว่ามันต้องยกสูงนะตัวนั้น ใส่กับ ล้อนี้ไม่ได้นะฮะ ก็วันนี้ฝากผลงาน เจ้า Ranger Raptor นะฮะ เวอร์ชันไทยนะฮะ หวังว่าจะชอบนะคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามกด Subscribe ช่องผมเลยนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อน ทิ้งท้ายไปด้วยXLT ตัว 839,000 นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ